สวัสดีครับผมชัช เกษตรนาไร่ครับ กับโดรน T10 DJI ครับ
มาได้ไหม
จากมือที่ไปให้อาหารปลาแล้วมื้อนี้ก็เริ่มมีงานหน้าปังเขามาครับ ก็เขาสิเปลี่ยนจากการ หว่านปุ๋ยเม็ดเป็น พ่นปุ๋ยน้ำครับกับฉีดยาคุ้มยา สถานการณ์ตอนนี้คือลมแรงครับลมแรงเฮาบินไว้บ่ค่อยมั่นใจปานใด ว่าตัวเขาเองก็บ่ค่อยได้บินนำแล้วก็ ตัวเขาเองบ่ค่อยได้บินนำแล้วก็ลมแห้งจังซี่มันก็อันตราย
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเขาก็สิมาเปลี่ยนหัวนี่ครับ เห็นเป็นเบอร์น้อยลงกว่าเก่า อาศัยบินต่ำเอาบินบ่ไว ถ้าเกิดเขาใส่หัวใหญ่บินไว จากสิพ่นได้5 เมตรก็สิพ่นได้แค่4 เมตรครับเฮ็ดให้ ละอองน้ำออกมาบ่ซ้ำกันครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน หัวพ่น เป็นเบอร์ที่ น้อยลงแน่ ผมจะใส่เป็นเบอร์โตกลางครับ สั่งมาหลอมนั่นแหละตัวละ15 บาทครับ แต่ว่าหัวเล็กนี่หัวทองเหลือง หัวเล็กหัวทองเหลืองนี่200อยู่ครับ
มันสามารถเอาหมุนได้เหมือนกันเลย ในคนที่ยาก คุณไม่สามารถแก้อย่างนี้เลย
นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหัวเบอร์สีเขียวครับ <coughs> สีเขียวเบอร์110ครับ <coughs> เบอร์สีเขียวเป็น015เบอร์นี้เป็น010เบอร์มากครับตัวโดรนเอง ตัวอันดับแรก เบอร์สีเขียว อันนี้มากับตัวโดรนอันนี้สิเป็นแพงครับ เพราะว่าหัวมันเป็นเหล็ก ครับห้องสื่อหัวทองเหลืองก็สีแพงหัวพ่น <coughs> ครับ ประมาณนี้อันดับแรกคือ ที่สิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือเปลี่ยน นี่ ถังนี่ เป็นใส่ระบบน้ำคือเอาแล้วก็ หัวนี่ ใส่สีเขียว ถอดตะใส่มันออกเปลี่ยน แล้วก็ ทดลอง
จะบอกว่าต้องทำให้เป็นสี
พ่นมึง จะบ่ได้บินเลยล่าง ทดสอบระบบ
ไม่
หัวใจหัวอากาศมันซื่อ
อันนี้แกไม่เป็น
อันดับแรกก็คือ ปลดปลั๊ก
แก้ไม่ได้
ปลั๊กนี่สิปลดยากแน่
เรียนไม่ได้สีเลย
จะปลด ดูแล้วก็สิเริ่มมอนขึ้น ก็เก่า ขึ้นอยู่น้ำอากาศน้ำ อันนอกแกะยากเราก็ตัดออกก็ได้ครับ สไตล์เก่าก็คือ <coughs> นี่เห็นบ่ คันใส่จั่งซี้ คันเราไป
จะบอกว่า
พ่นปุ๋ยหน้างานอีหลีนี่
จะได้
มันสิบ่เตือนครับมันสิบ่บอกว่าปุ๋ยเบิด
ไม่ได้แน่นอน
สิว่าถังสปอตว่างเปล่าครับ มันก็สิบินต่อไปเรื่อยๆ
แบบนี้ไม่ได้แน่นอนเลย
ทางที่ดีเราต้อง ซื้อสายมาพ่วงไว้แบบนี้ครับ เห็นบ่นี่แบบนี้ ซื้อสายมาพ่วงไว้แบบนี้ เอาไว้หม้องเก่า สายยังนี่แหละ อันนี้ไปใส่
คุณย่าทำเป็นแบบเนี้ย คุณย่าทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ตัวเต่า เต่าสนุก
มันคือพัน
รับแรกก็ นี่แหละครับ
นี่ดูดิ
แล้วก็ปลดจานบัง
นี่นะ
ปลดจานบังออก
แล้วพี่สีนั้นกลับมาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เอ้ย
มา มันมีประสบการณ์ก็เริ่มเร็วขึ้น
เหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่เล่นเสาภูเขาวันนี้ดีกว่า นี่ ได้ไหมแบบเนี้ย
ย่ายังทำไม่เป็นเลย
โอเค แย่แค่
ปลดแล้วลางเทื่อก็บ่ได้ภาพตั้งใจไว้มาถ่ายภาพก็บ่ได้ภาพ
อ่ะไม่เล่นนะ
ความเคยชิน หลังนิสัยเจ้าของ น็อตออกจากมันได้กับคันเข้าไปที่เก่า โอ้มีหยังอยู่ในหันกับคันพ่อโยโย่ไว้ ต้องสีใส่แล้วก็ปิดฝาปิดจุกสูญญากาศไว้
นั่นแหละถูกต้อง
แต่ก็ไม่ถูกนะพี่
ครับมันก็ หมุนออกจากกัน อ๋อ ตรงนี้มองดึง
แบบนี้จะลง
ตกไปไม่ได้เลย
ไหนไม่รู้ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่
นี่ แนวดึง นี่แนวดึง คันถอดผู้เดียว
สีฟ้าไม่ใช่
ดึงออกมา หมุนนี่มาค้างไว้ เวลาเขาหมุนออกก็จะออกไป
ได้แล้ว
นี่เขาถอดออกไปแล้วเขาก็เอาออกทีละอย่างเลยบัด ยกอันนี้ออกก่อน
เดี๋ยวนะไม่แก่
ปลดสายออก
สีฟ้ายัง
เราคอยแข้งออกมา
ออกสวยเลย
นี่ออกมาแล้วครับ
แล้วบอกว่าไม่รู้มันเป็นแสงเลยนะ
แล้วเขาก็มาพักไว้ มันสิบ่ลืมบ่หลง นี่ก็ได้แล้ว
ได้สองอัน
กะ เอาเซ็นเซอร์เข้าหมองเก่า หมองไว้เซ็นเซอร์
2 คูณ 4 2 คูณ 4
อ๋อ อันเมื่อกี้นั่นเหรอ แต่มันมาหาอยู่ เนี่ย ได้ยัง
2 คูณ 2นะ
มันก็เหมือน2 คูณ 2แต่ว่าเป็น
นี่ของไว้เซ็นเซอร์ ฝุ่นออก กันน็อตอันเก่าคือเก่า
โอเค
เส้นน้ำอันนี้มันจะเป็นสปริง นี่อันนี้มันจะเป็นสปริงเงียบเงียบ
เป็นนะ
แม่ไปไหนแม่
ไปนั่นกับท่านเจ้าละ
ไป ยังอยู่บ่โดนดิ จังน้อยนี่ก็สิเมียได้ ตึงๆเลยกับพ่อ อันที่อะไรก็บ่ดีต้องเป็นพลาสติก <coughs> เรียบร้อย นี่ก็ปลดออก <coughs> ถ้าเรามั่นใจว่าบ่มีสิ่งสกปรก ก็ใส่ถังไว้ได้เลย ถังน้ำ ใส่น้ำจักหน่อย เปิดน้ำที่ถังน้ำไว้ เวลาเราเปลี่ยนหัวฉีดแล้วเราก็จังมารีเซ็ต จากประสบการณ์ที่ถอดมาหลายรอบ <coughs> เฮ็ดให้เราถอดได้ไวกว่าเก่า เปลี่ยนหัว นี่บ่น่ายาก เปลี่ยนหัว นี่ หัว เซ็นเซอร์จับบ่ อันนี้หัวเก่า ถอดเอาดำๆมันออก ถอดเอาดำๆมันออก ใส่หัวเขียว หัวเขียวเบอร์ 0.15 เซา นี่มันจะมาอยู่ประมาณนี้ ใส่หัวนี่หัวเก่า เอาน้ำเขา ถือไปวะ ลูกยาง นี่ลูกยางใส่ลูกยาง นี่ ใส่ลูกยาง แหน่แล้วหัวหนึ่ง <coughs> เก็บใบ จะมาเปลี่ยนหัวนี่ นี่หัวนี่ นะ ถอดออกคือเขาเอาดำๆนี่ มาใส่ ใส่ปั๊บ ใส่เข้าไป นั่นว่าง เขาล็อกพอดีใส่ลูกยาง แล้ว เปลี่ยนหัว อันนี้เก็บใส่ถุงดีๆ <coughs> ย่ามที่ใส่มันนานมาก นี่ เห็นบ่ เห็นนะครับนี่ <coughs> หันออกเทก๊อกออก ดึงออกอันนี้ออกจากลูกยาง ดำหน่อยมันใส่หนี เงียบปอกเข้าไป ได้บ่ เลยกับทาง ได้บ่ไม่ได้ ทานี่ต้องอยู่ทานี่ ลูกยางใส่เข้าไป ลูกยางใส่เข้าไปปึ๊บ แก๊บ เรียบร้อย นี่ เดียวเดียว ขันก๊อกออก ก๊อกออก เทออก เทออกเข้าออกมันเส้นเขียว ลูกยางเข้าห้องออกไป ปุ๊บปั๊บ เรียบร้อย เยี่ยม เก็บของ ยังเก็บขึ้นในก็เก็บ เรียบร้อยแล้วเบิดแล้ว <coughs> แล้วเราก็แบกไปเทศมองมัน เทศง่ายๆครับ ครับเปิดเครื่อง ได้ มาแล้ว หาข้าวนึงนะครับ นี่เก๊กายกับปลดออก เดี๋ยวนี่ เอาแล้วนะมา นุนไว้ เปิดเครื่องนั้นแล้วมาเปิดเครื่องนี้กดสั่นกดยาวคือเก่า ดีแน่เดี๋ยววัน <coughs> อาหารป่า ก็เลย ไปซ่อมเร็วๆนี่ นี่มาแล้วครับ เพลงอะไรอีกบัด เซตติ้งบ่ อ๋อนี่ว่าแมน เขามาแผนสนาม
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
ว่าแมน
เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านบน
แผนปฏิบัติการ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
ครับแกมาตั้งค่า <coughs> ตั้งค่าแล้วก็มาหัวพ่น เบอร์ ไหนน้อ การไหล 20% นี่เบอร์ เปลี่ยนมาเป็น15อันกลาง มาตรฐานการไหล 20% คาริเบตอันแรกการเปรียบเทียบปั๊มของ ก็จะขึ้นมั่งซี่ นำลมที่ติดอากาศเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าหัวฉีด ไม่ถูกปิดกั้นเติมน้ำจืดลงในถังจนกว่าจะเต็มเปรียบเทียบปั๊ม หรือเลือกปั๊ม เพื่อเปรียบเทียบด้วยตัวเอง คาลิเบต เริ่มเปรียบเทียบปั๊ม ผ่ามันเข้าหนึ่งครับ <coughs> อันนี้ไม่ได้รีบไม่ได้ตัดครับ เฮ็ดให้มึงประกอบ เอาถังว่านออกเอาถังน้ำใส่ ที่เปลี่ยนประกอบ ขั้นตอนนี้ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็น่าสิแล้วครับ สำหรับ พ่นปุ๋ย แล้วอยากใส่น้ำจังซี่ คันมีสาย ถอดออกมาไว้แฮ่งสิเร็ว มีสายถังน้ำ เปรียบเทียบปั๊ม1ปั๊ม2ครับ ลืมกดแลกกดแชร์กดไลค์กดติดตามเลยนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจครับผม พยายามอ่านทุกคอมเมนต์แหละครับ แต่ว่าคันบ่มีคนคอมเมนต์หลายๆก็บ่ได้อ่านไว้ทันใจปานใดครับก็เปิด มือเทื่อนึงสองมือเทื่อนึงครับ นี่ครับการคาลิเบรตก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ อันผู้ใดอยากวาบก็ ค่อยๆรีไปครับ ประสบความสำเร็จแล้ว ตกลงครับ ก็ตั้งค่า หัวพ่น เปรียบเทียบการไหล เปรียบเทียบการไหลของปั๊มเปรียบเทียบการไหล ปล่อยอากาศที่ติดค้างท่อและตรวจสอบให้แน่ใจว่าปั๊มอยู่นิ่ง มาเปรียบเทียบ นี่ครับ ส่ำนี้มั้ง ง่ายๆ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ บ่แนะนำให้ใส่ปุ๋ย โอเค สมบูรณ์แล้วครับ วันนี้ว่ามีหยัง ก็ปล่อยน้ำออกให้เบิดครับ ปล่อยน้ำออกให้เบิดกดนี่ กดนี่ แก๊ก แก๊ก นะครับ กดเทียหนึ่ง แต่ว่าที่แรกถึงนี่ ถือปุ่มแบ็กมันเลยแบ็กออก
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
นี่ เห็นบ่ น้ำตัวนี้ก็เลยเริ่มไหลลง ไหลลง ไหลลง อันนี้มันมีทั้งหมดนี่ลิตรหนึ่งแถมนี่ แต่ว่าถังมันใส่ได้อีหลีนะ8 ลิตร 8 ลิตร 9 ลิตร <coughs> นี่เขาขี้คร้านไหลน้ำไหมเขาก็พอ ให้มันเหลืออยู่ประมาณนี้เขากดเบรกไปนึง ปื้อ
ปิดใช้งานการฉีดพ่น
ที่ใช้งานการฉีดพ่นก็แสดงว่า เขาเหลืออยู่หันเวลาเขาเอาไปงานเขาบ่ต้องไล่หัวไหม น้ำก็สิเหลืออยู่ประมาณนิดนึงพอเรื่อยๆนี่แหละครับ <coughs> ครับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วครับ ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ ติดตามผลงาน ให้ ผู้ใดอยากเบิ่งเรื่องใด มื้ออื่นคัน ตามแผนก็คือไปพ่น15 ไร่ 18 ไร่ 15 ไร่นี่เป็น ปุ๋ยเขาว่าปุ๋ย เป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมน อีก3 ไร่นี่เป็น คุ้มหญ้า มาสั่นประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็จบแล้ว อย่าลืม นะครับ กด แชร์กดไลค์คอมเมนต์เป็นติดตามเป็นกำลังใจ กันแล้วก็ บ๊ายบายครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ยาวแห้งแล้ว20กว่าแล้ว ตัดต่อก็ ดนครับ ขอบคุณครับ